งั้นผมเริ่มเลยนะครับกับคนแรกครับดารันครับ
ว้าว
mentor ครับยกครับ
สวดมนต์สวดมนต์ขอให้เลือกหนูด้วยเถิดสาธุ
เปิดครับ
ดีใจโล่ง
พี่พลอยได้กลับมาทำ The Face คราวนี้ค่ะ อยากได้น้องมากอยากได้จริงๆก็หวังว่าน้องคงจะให้โอกาสพี่พลอย
ขอบคุณค่ะ
อยู่เป็น shining star ที่ยังไงก็ดับไม่ลง แต่ต้องการ guidance แล้วเราสามารถให้น้องได้ น้องควรจะมาอยู่ทีมคริสลูกเกดค่ะ
สำหรับพี่เมื่อวานพี่เห็นดารันเดินออกมาเนี่ยพี่บอกได้เลยอยากได้น้องมาก ลิต้า mark ไว้ตั้งแต่วันแรกเลยค่ะ คนนี้แหละคือคนที่อยากได้ที่สุด
จริงๆก็ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่ที่เลือกแล้วก็เห็นว่าหนูมีศักยภาพมากพอที่จะเป็น The Face Thailand ได้ หนูขออนุญาตเลือกทีมพี่เกดพี่คริสค่ะ
ดีใจด้วยนะครับคุณอยู่ทีมคริสลูกเกดครับ
ไม่รู้สิมันมีความรู้สึกว่าพี่ลูกเกดมีความแบบอ่อนโยนในแววตาทุกครั้งเวลามองเราแล้วก็มันรู้สึกกับพี่เกดมากที่สุดอะค่ะ
คนต่อมานะครับน้ำหวานครับ
ถามว่าแอบกลัวไหมก็ไม่ได้กลัวแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากอยู่กับพี่คริส เมื่อวานอาจจะมีร้องไห้บ้างแต่พอมาวันนี้ก็บอกกับตัวเองแล้วว่าสู้เต็มที่มั่นใจฉันสวย
ยกครับ
โอ้ เหรอคะ
ค่ะ
น้ำหวานก็ต้องให้เกียรติ mentor Chris พี่พูดตรงๆเลยเมื่อวานว่า chemistry มันไม่ตรงกัน ก็ก็ต้องรอดูก็ ทุกคน professional
ดีใจด้วยนะครับคุณอยู่ทีมคริสลูกเกดครับ
ดีใจด้วยค่ะ
น้ำหวานบีไม่ไม่รู้ไม่คลิกกันตั้งแต่ ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก็เลยไม่รู้สึกอะไรคริสเขาก็เลือกไปเป็นไม้กัน คนอื่น ค่ะ
คนต่อไปนะครับ จีน่าครับ
ใจเรานะคะก็อยากอยู่กับแม่แต่เราก็ไม่รู้ว่าแม่จะเลือกเราไหมไม่รู้ว่ากติกามันจะเป็นยังไงไงจะเลือกลูกทีมเก่าได้ไหมหรือยังไง
ยกครับ เปิดครับ ในกรณีแบบนี้นะฮะ mentor ทั้ง สาม ทีม ยก modeling book ขึ้นมาหมด mentor ครับทำยังไงก็ได้ให้จีน่าเลือกทีมไปอยู่กับคุณ
เคยได้ยินไหมคะ ที่เขาบอกว่าทำอะไรเดิมๆ มันก็ได้ผลลัพธ์แบบเดิม
ทำไมอยากได้อะไรเดิมๆล่ะคะแต่ว่าเรามี mentor ใหม่ต้องสามคนที่หนูยังไม่เคยเจอ
สำหรับพี่น้องต้องลองค่ะ น้องจะรู้
ซีซั่นสองเรามีอะไรค้างกันอยู่ เพราะซีซั่นนั้นน่ะ คนที่ควรจะเป็น The Face คือจีน่า จีน่าก็รู้ มันไม่ใช่ว่าอะไรเดิมๆหรอกจีน่า เราจะมาต่อจาก step ที่มันคาอยู่ ถ้ามาอยู่กับทีมคริสกับลูกเกดเนี่ย เดิมของจีน่าคือไป Final Walk แต่สิ่งใหม่ที่จะเกิดขึ้นคือจีน่าจะเป็น The Face แค่เห็นก็รู้ละ
โอเคครับจีน่าครับ ถึงเวลาของคุณแล้วครับ
ขอบคุณทุกคนที่เลือกนะคะอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าตั้งแต่วันแรกที่รู้ว่าจะต้องมาหนูก็เลือกไว้แล้ว
ครับ
หนูเลือกทีมพี่เกดพี่คริสค่ะ
ดีใจด้วยนะครับ คุณอยู่ทีมคริสลูกเกดครับ
คือเราก็พยายามสู้เต็มที่นะคะ แต่จีน่าเขาก็มีแม่ในใจของเขาอยู่แล้ว จริงๆก็อยากจะให้เขามีโอกาสลองอะไรใหม่ๆ แต่ sorry
จีน่าไม่เลือกทีมเรา ก็ระวังนะ จะไปซ้ำรอยเดิมนะ
ตอนนี้ทีมคริสลูกเกดนี่มีลูกทีมถึง สาม คนนะฮะ มีน้ำหวาน จีน่า แล้วก็ดารันนะครับ
รีบไปไหนก็ไม่รู้เหลืออีกตั้ง ยี่สิบ กว่าคนนะคะ
ค่ะ
ฮะ
ดีแล้วค่ะ
คงกลัวคงกลัวคนอื่นไม่เลือกก็เลยต้องรีบๆยกเนาะ
คือคนที่เล่นเกมไม่เป็นก็พูดอย่างนี้แหละ
คุณรู้ได้ไงว่าดิฉันเล่นเป็นหรือไม่เป็น
เอาเหอะค่ะ
มีอะไรก็ไม่รู้แบบมันบินมาอีกแล้วอ่ะ ไม่รู้แมงวันหรือแมงหวี่
แมงวี อุ้ยอุ้ยตายด้วยเว้ยอีแมงวีตัวนี้
ต่อมานะครับ โจเซฟครับ
ยกเลยพลอย รีบเลย ยกค่ะ
ทีมพลอยสัญญานี่รีบนะฮะ ยกก่อนพูดเลย
เพราะว่าเขาเป็นคนแรกใน list ของผู้ชาย ที่เราคิดว่าเราอยากจะมีใน
ผู้ชายอะไรดูแตกต่างและดูแพงมาก น้องดูเป็นแบบอินเตอร์อะ
พี่ก็รู้ว่าโจเซฟเนี่ยชอบ photography บริษัทพี่พิมพ์มีนะคะ พี่พิมพ์ทำ production service พี่รับ photography พี่รับเด็กใหม่เข้ามาทำงานในบริษัทพี่ได้ You need a career นอกเหนือจากการเป็น actor แล้ว Oh, what are you doing?
ขาสั่น
อ๋อขาสั่น I thought you had to take a piss. อย่าเพิ่งโจเซฟค่ะพี่ทำได้ทุกอย่าง Oh my
มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ mentor โซนยาโอ้โห ตายละ
ทีมบีริต้าครับ
เขินอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร น้องบีไม่ต้องพูดเลยโจเซฟ you just come here okay? I lead the way.
ออกตัวแรงน่ากลัวจัง
ถึงเวลานะครับโจเซฟคุณจะเลือกทีมไหนครับ
ผมคิดว่าผมจะเลือก ทีม ทีม B ครับ
ดีใจด้วยนะครับคุณอยู่ทีมบีริต้าครับ
โทษนะเขาเรียกบีค่ะ
Hey, maybe maybe in a different parallel, in a different world, in another life or something.
เราก็แสดงความยินดีกับเขาไปแล้วไม่เป็นไร It's a game แต่ที่ติดนิดนึงนะคะ คุณเดินเข้ามาแล้วคุณจับมือพี่แล้วคุณบอกว่า อาจจะชาติหน้ากันแล้วกัน
ฉันได้ยินนะ เธอพูดว่าชาติหน้าละกัน เด็กป่า
เจอกันในห้องดำเมื่อไหร่ พี่จำคำพูดนี้อย่างดีเลย
คนต่อมานะครับอาติล่าครับ mentor ยกนะครับ เปิดครับ เชิญครับดีใจด้วยนะครับคุณอยู่ทีมพลอยสัญญาครับ
อาติล่านี่ก็เปิดประตูปั้งสายตาปุ้งพุ่งไปที่พลอยเลย
แต่ไงผมก็เลือกพี่พลอยนะครับ
แววตาพลอยก็ดู welcome อาติล่ามากเลย
เดี๋ยวจะปั้นให้ดีเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
กับความฝันมาถึงแล้วอะได้อยู่ใกล้ชิดพี่พลอย ชอบตั้งแต่วันแรกที่แบบเราได้มาเป็นแขกรับเชิญเป็นนายแบบให้กับ The Face ซีซั่นหนึ่ง
อืมอย่าให้มีข่าวแล้วกันนะคู่นี้อืม
คนต่อมานะครับเป็นผู้หญิงนะครับปริมครับ
ครั้งนี้ปิมกลับมาเพื่อพร้อมไม่ว่าจะสู้กับอะไรไม่ว่าจะเจอกับอะไรปิมพร้อมมากค่ะ
พร้อมเลยยกเลยนะครับ mentor
ไม่คิดมาก่อนเลยว่าจะมีพี่ๆจะเลือกทั้งหมดสามทีมเลยคือหนู ซึ้งแบบจริงเหรอคือจริงๆเหรออย่างเงี้ย
คือพี่พิมพ์อะชอบหนูตั้งแต่คราวที่แล้วที่พี่พิมพ์มา พี่ please เลย พี่อยากจะให้หนูเนี่ยมาอยู่กับทีมซอนญ่ากับพลอย
บอกเลยว่า All Star เนี่ยอยากได้ปริมมาก เมื่อวานตอนเดินมาสามคนเห็นปริมคนเดียวไม่เห็นใครอีกเลยสองคน
พี่เล่นเกมเก่งที่สุด เพราะฉะนั้นพี่ขอแก้ตัว พี่จะปกป้องน้อง แล้วก็พาน้องให้ไปไกลที่สุดได้
จำได้ไหมพี่ลูกเกดเป็นคนสั่งพี่ให้ตัดหนูออก แล้วพี่รู้สึกว่าเพื่อนพี่ตอนนั้นเป็นบ้า แล้วพี่ก็กำลังคิดว่าพี่อยากจะได้โอกาส
ไม่ใช่บ้าค่ะโรคจิตค่ะ
นั่นแหละค่ะยิ่งแย่กว่าบ้าอีกค่ะ
พูดให้ถูก
หนูยังจำได้ตลอดตั้งแต่เข้าแข่งขันมาในซีซั่นสาม
พี่ลูกเกดเขาสั่งมาว่า ไม่ว่า พี่ชาจะส่งใครเข้ามา คนนั้นถูกตัดออก เสียใจด้วยนะคะน้องปริม น้องไม่ใช่ The Face เป็นพี่พี่ตัดสินใจอีกแบบหนึ่งอะ
เอ๊ะเขาเดินออกจากห้องหรือยังก็ไม่รู้
คือซีซั่นสามพี่เกดตัดหนูออกใช่ไหมคะ แต่พี่ซอนย่าก็คืออยากให้โอกาสหนู เขาเห็นความสามารถของหนู แล้วครั้งนี้พี่ซอนย่ามาเป็น mentor พี่เคยอยากให้โอกาสหนู ในวันนี้นะตรงนี้ พี่ก็ กำลังให้โอกาสหนูอีกครั้งหนึ่ง หนูขอเลือกพี่ค่ะพี่พิมพ์
ดีใจด้วยนะครับ
ต้องเข้าไปก่อนนะดีใจ
ทีมพลอยสัญญาครับ
หลังจากวันนี้เนี่ยพี่ก็จะไม่มองปริมอีกแล้วอ๋อไม่ใช่สิ ต้องมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในห้องเชือดค่ะ
ปริมคะพี่เกดได้บอกหนูแล้วนะคะ ระวังน้องจะออกคนแรกนะคะ
หนูก็ไม่กลัวค่ะ ไม่ว่าจะเจอกับอะไร ไม่ว่าจะสู้กับอะไร หนูพร้อมมากค่ะ
และแล้วเราก็ได้ผู้เข้าแข่งขันทั้ง สิบแปด คนของ The Face Thailand Season สี่ All Stars กันแล้วครับ ทีมบีริต้าซูเปอร์สตาร์ตัวแม่สุด cool และลูกทีมที่เด่นชัดเรื่อง character พร้อมเผชิญทุกแคมเปญด้วย Energy ที่เหลือล้น ทีมคริสลูกเกดทีมแชมป์คู่ที่มีลูกทีมสุด strong และหลากหลาย character พร้อมสู้ทุกแคมเปญเพื่อคว้าแชมป์ในซีซั่นนี้ ส่วนทีมพลอยซอนยามาพร้อมกับลูกทีมหนุ่มหล่อสาวมั่น ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและไม่กลัวทีมอื่น พร้อมเดินหน้าคว้าชัยชนะในทุกโจทย์ของแคมเปญใน The Face Thailand Season four All Stars.